ที่ศูนย์ระบบทางเดินอาหาร โรงพยาบาล BNH มุ่งเน้นการตรวจคัดกรอง โดยใช้เทคโนโลยีการส่องกล้องที่ทันสมัย โดยแพทย์เฉพาะทางที่มีความชำนาญในการส่องกล้อง ด้วยเทคโนโลยี NBI จากประเทศญี่ปุ่น ระบบ AI อัจฉริยะ ในการวิเคราะห์ผล และการจับเวลาตามมาตรฐานสากล ซึ่งช่วยให้ผลตรวจมีความละเอียดและแม่นยำสูง สามารถตรวจพบปัญหาสุขภาพในระยะเริ่มต้น และสามารถให้การรักษาที่มีประสิทธิภาพได้ตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะเราเข้าใจดีถึงความกังวลในการเตรียมตัวก่อนตรวจของคนไข้ BNH จึงจัดสรรพื้นที่ให้บริการ ให้มีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้คนไข้สามารถเตรียมลำไส้ที่โรงพยาบาล ภายในห้องส่วนตัว หมดความกังวล แม้คนไข้มาเองเพียงลำพัง ทีมพยาบาลเฉพาะทางพร้อมดูแล จัดเตรียมยาระบายตามกระบวนการและเวลาที่เหมาะสมให้คนไข้ หมดกังวลเรื่องถ่ายยาก ถ่ายไม่หมด หรือปวดขับถ่ายระหว่างเดินทาง และมีการติดตามอาการหลังส่องกล้อง เพื่อให้มั่นใจว่าคนไข้ของเราปลอดภัย สะดวก สบาย ครบ จบใน1วัน ทั้งการเตรียมลำไส้และการส่องกล้อง ให้ศูนย์ทางเดินอาหารเราได้ดูแลทางเดินอาหารคุณ เพราะที่นี่ไม่เพียงแค่ทำให้คุณหายดี แต่คือการดูแลให้คุณไร้กังวล ตั้งแต่ต้นจนจบ The trustworthy lifetime healthcare companion.